เฮฮาข้ามโขง
เฮฮาข้ามโขงกลับมาแล้วครับ มื้อนี้มีเรื่องขำๆเป็นเรื่องของผู้หญิงกับผู้ชายสามีภรรยานั่นแหละครับ แต่ว่าสามีภรรยาคู่นี้บ่ค่อยสมบูรณ์ภรรยานี่โอ้ตั้งแต่เฮ็ดนาเที่ยวนี่ฤดูกาลนี้ภรรยานอนป่วย ง่ายๆซะคนอีสานมาอื่นว่าเป็นลอย เป็นพวกสโตรกเป็นรอยเคลื่อนที่ซอยเหลือตัวเองบ่ได้ผู้เป็นภรรยาสามีกะฮักภรรยาครับกะหายามาประคบประหงมซื้อชาชงสองแผ่นดินให้กินอยู่อาการก็บ่ทันดีขึ้น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีแต่ผัวละเที่ยวไปหน้าไปเช้าไปแลงกลับมาก็มาเพียรเมียมาดูแลภรรยา จะเป็นเจ้ายากนำข่อยเนาะเฒ่าเมียว่าส่วนผู้ผัวก็บอกว่า
มันบ่ยากดอกเฒ่าขอแต่ว่าเจ้าฮักข่อย <laughs> นี่โชคดีนะเฮาบ่มีลูกเนาะบ่เป็นหยังดอก เจ้าก็เดี๋ยวก็หายแล้วล่ะข่อยเอาชาชงให้กินอยู่
มันแม่นบ่เฒ่าข่อยคือย่างบ่ได้เลยติ่งคิงบ่ได้เลย
กินไปกินไปเอานี่ชาชง
เพิ่นก็สิดูแลภรรยาจังซี่ล่ะ บาที่นี่พ่อยามดำหน้าดิครับ ยามไปหน้าแล้วก็สิเอาเมียแล้วเกียร์ใส่บา แล้วย่างไปหน้าหน้ามันก็บ่อยู่ใกล้บ้านนี่ครับห่างจากบ้านประมาณ2กิโลพุ่นเด้ไปกลับ4กิโลเราต้องอุ้มแบกเมียเราไป
เฒ่ามื้อนี้ป้าไปดำนาข่อยสิอุ้มเจ้าไปมากอดคอข่อย
เมียก็เจ้าสิไปบ่ล่ะเฒ่าข่อยคือเฮ้ยข่อยหนักอยู่เด้
บ่มีปัญหาขึ้นมา
อุ้มภรรยาขึ้นขี่ข้อครับ เดินทางไปหน้า ย่างกายหน้าผู้นี้ก็ถามว่าว้าย อุ้มเมียไปไสน้อเราเป็นหยังล่ะเมียน่ะ แล้วก็สิตอบไทบ้านที่ถามนำทางว่า
โอ้ยเมียเป็นรอยตัว พาเราไปหน้าก่อน
เอาพาเราไปตากอากาศแน่ จากเถียงหน้านี่ผ่านเถียงหน้านั่นเถียงนาน้อยหรือขนำน้อยผ่านแต่ละหลังก็สิมีคนถามว่าเมียเป็นหยังน้อแล้วก็ตอบว่าเมียเราเป็นรอยสิพาเมียไปหน้า มันเมื่อยเด้ครับเนาะ อีกประมาณบ่ถึง500เมตรก็ถึงเถียงนาดอกพอดีพ่อกระท่อมน้อยขนำน้อยของไผผู้นี่
โอ้ยเฒ่าเศร้ามีแห้งจะเข้าเนาะ
ได้เฒ่ากันที่ตนเจ้าว่าแล้วแล้วก็ว่างเมียเราลงว่างลงปุ๊บเมียนอนหงายปังงาง พี่น้องครับคนบ่เคยนอนกับเมียโดนแล้วเนาะ <laughs> เห็นเมียนอนหงายปังงางมันก็เกิดอารมณ์เลยครับอยู่ทงไห้ตรงหน้าก็เลยมีเพศสัมพันธ์ปั๊มปั๊มกับภรรยา หลังจากปั๊มปั๊มกับภรรยาแล้วภรรยาลุกโจโคเจเคขึ้นมาหวายเฒ่าใครคือติ่งขิ้งได้เฒ่าไว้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 ใครชอบเป็นรอยละเฒ่า สุดท้ายสองสามีภรรยา
โอ้ยถ้าจะเศร้าเป็นรอยย้อนข่อยฉีดยาวัคซีนให้ป้าเมื่อเอาต่ออยู่บ้าน
มาแล้วสองสามีภรรยากันย่างนำก้นกันกลับมาบ้านก็ต้องผ่านขนำน้อยเถียงนาน้อยแต่ละคนเอ้า ตอนไปคือได้อุ้มได้เกียร์ขากลับคือย่างนำก้นกันบาที่นี่ ผู้ผัวได้ตอบว่า
โอ้ย เราฉีดยาแก้รอย และยางได้
ป๊าดยาแก้รอยเจ้าคือดีแท้ฉีดหอยนั่นเนี่ยเป็นหยัง
โอ้ย ให้ผัวเจ้าฉีดให้เด้อยาแก้รอยมันเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลฉีดได้เฉพาะเมียเจ้าของตัว
โอ้ยยาแก้รอยเจ้าจะเป็นดีเนา
เฮฮาข้ามโขง
ร่วมเสนอโดย ชาการบุญ ชาสมไพรงาม
โทร 062-342-6563 เด้อ